สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza วันนี้ห่างกันในเกม World of Tanks นะครับผม ซึ่งเป็นเกมแนวรถถังประจันบานต่อสู้กันหลายผู้เล่นนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกจริงสำหรับใครที่เป็นสาวกรถถังนะฮะและชอบเกมแนวกลยุทธ์นะครับบอกเลยว่าเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแถมเกมนี้เป็นเกมที่ free to play ด้วยคือสามารถเล่นฟรีได้เลยนะครับผมซึ่งผมบอกไว้เลยครับรถถังในเกมนี้นะครับมีร่วมๆประมาณ 550 คันนะครับคือมีให้เลือกเล่นกันเยอะมากๆนะครับก็มีตั้งแต่ tier 1ยัน tier 10 เลยซึ่งแต่ละ tier เนี่ยก็จะมีความโหดแตกต่างกันไปนะยิ่งเล่น tier สูงๆรถถังที่เราเล่นเนี่ยก็ยิ่งโหดมากขึ้นครับบอกเลยว่าเล่นไม่เบื่อแน่นอนครับรถถังมีให้เลือกเยอะจริงๆครับและภาพในเกมนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแผนที่นะครับต้นไม้ใบหญ้าสวยจริงๆนะครับแสงแดดอะไรต่างๆนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับและรายละเอียดรถถังนะครับทำออกมาได้แบบสมจริงจริงๆครับแม้ว่าตีนตะขาบนี่แบบยังดูดีเลยนะฮะโอ้โหดูสวยมากครับและสำหรับใครที่ตอนนี้ดูคลิปผมแล้วเฮ้ยอยากลองโหลดมาเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เลยนะฮะและสำหรับใครที่โหลดมาเล่นแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมผมมีโค้ดมาให้ด้วยนะครับสำหรับโค้ดนี้เลยนะครับนี่ครับขึ้นให้ดูแล้วนะฮะสำหรับ TANKTASTIC นั่นเองนะครับเป็นโค้ดที่เมื่อคุณใส่แล้วนะครับคุณจะได้ในส่วนของ premium tank นะครับ T127 นะครับเป็นรถถัง tier 3นะเป็นรถถัง light tank นั่นเองนะฮะและได้ช่องที่จอดรถเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องครับพลรถถังแบบ 100% 7 วันบัญชีพิเศษของ World of Tanks ครับผมและทอง 500 เหรียญในเกมครับก็เรียกได้ว่าใครที่โหลดมาใหม่เนี่ยอย่าลืมใส่โค้ดนี้นะครับคุณจะตั้งตัวได้ไวขึ้นแน่นอนนะครับอย่าลืมนะฮะโค้ดขึ้นตามนี้เลยนะครับผมและโหมดในเกมนี้ก็มีหลายโหมดให้เล่นกันนะครับสามารถเลือกได้เลยอยากจะเล่นแบบ 15 ต่อ 15 หรือว่า 30 ต่อ 30 เป็นแบบสงครามขนาดใหญ่นะครับหรือว่าจะเล่นแบบจัดอันดับหรือว่าเล่นแบบ rank ก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่จะสะดวกเลยนะฮะและอย่างที่น่าสนใจนะครับเกมนี้เป็นภาษาไทยทั้งเกมนะครับรวมไปถึงการพากย์เสียงด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงครับคุณอาจจะไม่เข้าใจว่ายิงโดนหรือเปล่าภาษาไทยครับผมโดนเต็มๆอะไรแบบนี้เลยนะครับโอเคไม่พูดเยอะแล้วกันครับมาลุยกันดีกว่านะซึ่งผมอยากจะเล่นในส่วนของ tier 3ก่อนแล้วกันมาครับลุยโอ้โหแล้วผมเข้ามานี่ผมรถถังอยู่ต่ำสุดเลย <laughs> เดือดแน่ๆเดี๋ยวผมจะวิ่งให้ไปอย่างไววิ่งให้ไปอย่างไวคืออะไรวะ Let's go ครับภาพในเกมดูดิดูดีมากนะทุกคนภาพอย่างสวยเลย ไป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 รถถังเราเป็นรถถังเบานะครับผมเห็นมาแล้วฮะมุมนิดเดียว อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย พังมาแล้วหนึ่งฮะสวยโอ้โหต่อหน้าต่อตาขนาดนี้เพื่อนลุยมันเลย เราต้องยำมัน เข้าเป้าแล้วเพื่อนจัดการมันโอ้โหเพื่อนเพื่อนยิงอย่างนั้นเหรอ พังแล้วเพื่อนนัดสุดท้าย สุดยอดล็อกเป้าครับผมล็อกเป้าแล้ว โดนไปหน่อยนึงเพื่อน ไปไหน โอ้ยเพื่อนวิ่งอ๋อจะออกนอกแมปใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะครับจะไปไหนครับจะไปไหนครับ จะไปไหนครับจะไปไหนครับเพื่อน อุ้ยพลาดไปหน่อยอีกนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่ง โอ้ยไม่โดนมันหนีไปแล้ว สวยโอ้โหไง ทีมเราโหดทีมเราโหดทีมเรามายึดฐานแล้วครับมา เน้นกลยุทธ์ครับเน้นกลยุทธ์เน้นกลยุทธ์ทีมเรายึดฐานแล้วฮะเพื่อนบอกให้ยึดจุดครับเฮ้ยแต่ยึดจุดมันจะเฮ้ยมันไม่เดือดเพื่อน ยึดจุดไปเลยเรามีลาย19วิครับเพื่อนยึดไปเลยผมจะยิงรถถังมัน กลับกันเอาผมยิงสูงไปหน่อยโทษที ไม่โดนยิงไม่เข้าเพื่อน ไหนก็ยิงฉันไม่โดนเหมือนกันแหละ โดนไปดิเพื่อนโดนไป โดนไปดิครับ โอ้โหยิงเอายิงไม่โดนสวยเพื่อน ผมโดนเพื่อนลัดทุกนัดเลย <laughs> ทำไมเราโดนลัดทุกนัดเลยโอเคยิงล้อครับยิงล้อยิงล้อ เอาโอ้โอ้ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน <laughs> คือทีมเราแบบ อยากจะยิงไงร่างกายต้องการปะทะครับผม ตรงนี้มีหนึ่งตัวเพื่อน โดนไปหนึ่งนัด โอเคครับผมแหมไวเหลือเกินร่างกายต้องการปะทะ ไปเลยเพื่อนแล้ว ขวาง แรงจะจัด แรงจะจัดแล้วผมเล็งรอ โอ้โหในที่สุดได้คิวสักทีครับโดนล้านมาเยอะแล้ว <laughs> แต่ยึดจุดเรียบร้อยครับผม ทีมเราโหดจัดๆเลยครับ ชัยชนะอ่าฮะเรายึดฐานจะชนะครับแล้วดูศัตรูเลือดเหลือ ไม่ได้เลือดเหลือดิเหลือตัวเดียว <laughs> ไงโอ้โหเราโหดจัดๆนะฮะแม้ว่าเราอาจจะได้ค่าแค่คันเดียวครับแต่เรา ยิงไปเยอะเหมือนกันนะฮะผมบอกเลยมาลุยรถถังหนักกันมั่งดีกว่านะครับ KV2 ครับผม มาฮะใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผมลุยว้าวเราอยู่เกือบบนสุดครับเรียกว่าเรานี่คือ tier สูงๆในเกมนี้นะครับผมไปกันเลยโอ้โห map แต่เกมนี้ภาพสวยจริงนะครับยอมรับเลยฮะโอเคครับเรามาตรงนี้ครับโอ้ยเพื่อนเราโดนยิง เพื่อนเราโดนยิง อัดเข้าไปเต็มๆครับ701ฮะ ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน reload ปืนก่อนครับผมเล็งคันเดิมอยู่โผล่ออกมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เล็งรออยู่นานแล้วเพื่อน reload ปืนฮะ เหมือนมีคนอ้อมหลังมาครับผมเห็นพอดีฮะนี่ไงล่ะมาต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อน อัดไปดิ ป้ากระสุนได้ออก โดนลุมแล้วเราโดนลุมแล้ว โอเคเลยเพื่อน โอ้โหผมจะไปไงดีเนี่ย โอ้โห มา <laughs> เล็งกันต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยโอ้ my god อย่าเพื่อน มา ไม่โดน ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเพื่อน มาหันกันช้าทั้งคู่หันกันช้าทั้งคู่ฮะจะเอาใช่ไหมนายจะเอาใช่ไหมขอ reload ก่อน มาผม reload นานนิดนึงครับ reload นานนิดนึงฮะ <laughs> มาผมไม่ยอมแพ้อุ๊ย ไม่นายกับนายไม่นายกับเราต้องตาย แล้วมันเหมือนจะมาแล้วอ่ะไอ้บ้า <laughs> คือต่อยผมยิงคนนี้เขาตายครับอีกคนนึงก็มาครับโอ้ เราโดนอ้อมหลังครับทุกคน เรามาลองเล่น tier 8กันสักหน่อยไหมล่ะครับบอกเลยว่า คราวนี้แหละครับดุเดือดแน่นอนมาครับผมแต่ละคันนี่เท่ๆนั้นเลยฮะยิ่ง tier สูงๆครับ ทุกคันนี่คือเท่ๆนั้นครับไปครับลุย ไปครับรถถังกลางฮะไปด้วยกันเพื่อน เพื่อนโดนเพื่อนเลือดเพื่อนเหลือ4ต่อหน้าต่อตาโอ้แล้วนี่โผล่มาอย่างนี้เหรอเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นโอ้ เดี๋ยวถอยก่อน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  เสียเปรียบแล้วครับฝั่งนู้นเยอะมากโอเคเดี๋ยวเพื่อนเรายิงได้ฮะสวยอยู่เขาพยายามดันรถถังอยู่ <laughs> เขาพยายามดันอยู่ครับ เขาบอก เพื่อนเป็นที่กำบังให้ฉันหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้เขายังพยายามอยู่นะครับ ค่อยๆดันฮะค่อยๆดัน ผมจะไม่เปิดเผยตัวครับ เพราะว่าเพื่อนเราช่วยยิงจากระยะไกลอยู่นะฮะ และโดนไปอีกหนึ่งลูกครับ ผมว่าต้องถอยแล้วล่ะถ้าเพื่อนไม่ถอยเพื่อนตายนะ คันหนึ่งมาแหละ ขอยิงหน่อยดิเพื่อน ไงผมลาดช็อตผมลาดช็อต <laughs> แล้วโดนยิงเปิดจุดปุ๊บผมโดนยิงเลยบ้าเอ้ย <laughs> โอ้ดูขนาดรถถังสิครับโอ้ แตกต่างกันเหลือเกิน นำรถถังครับ เจาะไม่เข้าเลยรถถังหนักด้วย2 คันแล้วครับ มันมาข้างหน้าผมแล้วโอ้ my god เอาดาบติดได้ไหมติดดาบไปฟันมันได้ไหมอยู่ข้างหน้าผมแล้วเนี่ยเพื่อนเราต้องลุยมาแล้วโอ้ my god ล็อกที่เป้าหมาย มันมีสิทธิ์ที่ยิงฉัน ผม reload อยู่ผมขอ5 วินาที ผมขอ5 วินาที ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> มาเล่นน้องไทเกอร์อีกสักหน่อยละกันนะครับไทเกอร์131นะครับคันนี้เป็นคันที่ผมชื่นชอบมากๆฮะ เราอยู่ tier บนๆด้วยนะครับแม่สบายใจละคราวนี้ เหมือนจะเจอไกลๆยิงไปโดนด้วยฮะโดนไปหนึ่งนัดเล็งตามไปไหนเพื่อนเพื่อนจะไปไหนแล้วมุมไม่มี เหมือนจะขยับด้วยปะ เฮ้ยขยับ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 แล้ว โดนไหมนะไม่โดนหรือโดนวะโดนโดนโดน อีกสักนัดอีกสักนัดล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกไม่ล็อกดีกว่ายิงเองดีกว่ายิงยิง เกือบตายเกือบ สวยงามสวยงามอยู่ แม่ โดนคนอื่นลาดผมเสียใจ <laughs> อุตส่าห์ยิงมาตั้งนาน ทีมเราโหดจัดๆครับมันตายไปโอ้โหตายไปเยอะแล้วนะ <laughs> ทีมเราโหดจัดผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละเล็งรอละอึบอึบโดน เรียบร้อยไง อย่างแม่นบอกเลยอย่างแม่นบอกเลยแหมขยับจอหน่อยได้แล้ว1คิวครับผมเดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า ผมว่าเพื่อนน่าจะดันได้ครับแม่อยู่กัน3คนเลยข้างหน้าเลยเพื่อน อ้าวอยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นมี1คันตรงนี้ก็มีตรงนู้นก็มี <laughs> ตรงไหนดิเอาตรงไหนดิ รถถังซากรถถังเพียบเลย มีมุมอยู่มีมุม โดนเต็มเต็มไงล่ะ สุดยอดสุดยอด ข้างหน้ามาละยิงไปก่อนเอ้าไม่โดนเฉย ต้องลุยแล้วล่ะผมว่าเพื่อนเราต้องตีขนาบตีโอบตีมัน ไม่รอดแน่ครับเจอรถถังหนักแบบนี้ ขับเข้าไปลุยมันฝั่งนู้นเป็นรถถังกลางครับ อ่าฮะโดนแล้วครับโดน ไม่ให้ผมยิงเลยไม่เป็นไร เสียใจ ตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือแค่4คนแล้วนะฮะอ่าฮะลุยเลยครับดูจากในแมปเขาไป อ้อมเราไกลเหมือนกันนะฮะโอ้ เพื่อนเราไม่อยู่ฝั่งนั้นกันเลยอ่ะเพื่อนมาขอยิงหน่อยเริ่มบวก13แล้วโอ้เพื่อนยิงพังไปแล้ว อยู่ทางขวาเราครับแต่ว่าเราจะต้องตามล่าว่ะทุกคน ใจผมมันอยากจะตามล่า <laughs> อยากยิงอยากยิง ดูระยะกว้างๆหน่อยครับ ไม่เห็นรถเลยแต่เพื่อนเรายึดแล้วนะฮะโอ้โหยึดไวซะด้วยครับยึดกันทั้ง3คันครับผมเห็นแล้วไกลๆไกลๆไกลมากแล้วพังไปแล้วด้วยเหลือ2คันครับ แล้วอีก2คันอยู่ไหนวะแล้วเพื่อนยึดเรียบร้อยแล้ว3 2 1ครับผมแล้วผมเห็นแล้ว เพื่อนบอกตรงนั้นยิงไปเลยยิงเล่นชนะว่ะโอ้โหไงได้ทั้ง2คันนะครับโอ้โหแล้วเขาอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับชัยชนะครับผม ดูเดือด ดุเดือดสุดๆไปเลยครับ โอเคครับผมก็วันนี้โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านจริงๆนะครับมีทั้งหลายรูปแบบครับยิงใกล้ยิงไกลการต่อสู้ครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆจริงนะสำหรับเกม World of Tanks นะครับผมแล้วก็ขอแจ้งย้ำอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่โหลดเกมนี้มาเล่นนะครับอย่าลืมใส่โค้ดตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะได้ของดีๆนำไปเล่นแล้วสนุกมากขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้ครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับก็หวังว่าจะสนุกกันกับเกม World of Tanks นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ